มาดูตะน็อตทำกับข้าวเลยครับเด้อนี่เชฟมือหนึ่ง กุ๊ก
เดี๋ยว
กุ๊กครับกุ๊ก
เดี๋ยวให้ตะมอกบรรยายต่อนะครับ
กุ๊กนะไม่ใช่ไก่นะ
ให้ตะมอกบรรยายต่อ
กุ๊กนะไม่ใช่ไก่นะ
กุ๊กกุ๊กไก่
กุ๊กกุ๊กไก่
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่
มาเดี๋ยวรับหน้าที่ แป๊บหนึ่ง
แล้วเรื่องตำ
คนบอกว่าให้ผม
อ๋อมาแล้วครับมาแล้ว
พริกก่อน
โอ๊ยโอ๊ย
เมื่อกี้นี่ป้าถอนไปรับสินค้าครับสินค้ามาส่งนะครับเด้อไม่ได้หายไปไหนแล้วครับ
ปวดเข่า
มีสินค้ามาส่งนะครับก็เลยลงไปรับแป๊บหนึ่งแต่หม้อกระมัวแต่ กอกมักกะบกใส่ถุงอยู่นะครับก็เลยไม่มีเวลานะครับเนาะ
พริกนี้เผ็ดบอก
สุดยอด เห็นมันเคี้ยวยังไง
โอ้ยแล้วใส่เยอะมากเลยนะ
โอ้ถ้วยใหญ่
น้องนัททำ
ก็ถ้วยใหญ่น้ำจิ้มอันนั้นด้วย
ให้ป้าหน่อยลูก
หมูหมูโคตรเยอะเลยไม่เยอะหรอก
อืมเอาเมบลงไปเกลือกเอาฝุ่นน่ะ
ไม่เห็นหน้านัดตนเลย
เกลือกกิ้งเอาเลย
<laughs>
เบิ่งเฮือนข่อยแหง
แพ็คกระบอกเสร็จแล้วหรือลุงยังครับยังไม่เสร็จครับได้แค่ประมาณสิบสอง สิบสามถุงเองครับพอดี
ผีน้ำพริก
ยายถอนไปรับสินค้าไม่มีคนอ่านคอมเมนต์นะครับก็วิ่งวางมากระบอกวิ่งขึ้นมานี่ก่อนนะครับ
อ่องน้ำพริกแอง อืม
มาอ่านคอมเมนต์ก่อนเพราะ
น้อง
ยายถอน
น้องทำกับข้าว
รับสินค้าเสร็จเดี๋ยวตะมอกจะลงไปกรอกมากระบอกต่อนะครับ ผลัดเปลี่ยนเวลากันนะครับ
ฝีมือน้องเรื่องเนี้ย
ฝีมือพี่น็อตเลย
โอ้ยถึงมือ
นัด
โอ้ว่าหายไปไหนตั้งนาน
ทำอะไรสวยจังนะ
มาทำกับข้าว
น้องนัด อ๋ออันนี้ อันนี้อันนี้น้องน็อตเลยครับเด้อน็อตเด้อนี่เด้อ
อันนี้เอาไว้โหลดหน้าบอก
ครกเล็กไปหน่อย
อันนี้น็อต
คือรุนแรงแท้
ครก ครกใหญ่ก็มีครับแต่เราไม่เอานะครับ
เมื่อคอยโคให้
น็อต
เชฟที่สวยจัง
ฮะ
น็อต
ว่า
<laughs> ชอบที่มามาเรียนจ้าเน็ตออนไปนั่งหลังกล้องหมดแล้วโอ
เอาค่ะมา
้ย
ใจร่มๆ
มาเธอ
เออใจมันล่ม
เอาไปซิหุงข้าวอีกจักถ้วย
ตำพริกหรือตำครกนั่นน่ะ
ลองครบว่ะ
<laughs> ตอนดูสิไม่ได้ตำพริกเด้อครับเด้อตำครกเนื้อสะเทือนไปหมดเลย <laughs> ตอนนี้โทรไป <laughs> หิวข้าวหิวข้าวเสียงดังมากคำดังมากครับนู่นน็อตอย่าทำโคกแตกนะ
ล้าวละเริ่มล้าวแล้ว
นี่นี่คุณแม่กาญจนาจะบอกนี่เด้อ
เออ
น็อตอย่าตำโคกแตกนะ
ล้าวแล้ว อร่อยเนี่ย
มาลองกองแกง <laughs> เห็นไหมครับเห็นไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้ป้าถอนแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องลุงมอกป้าถอนกกอกให้ด้วยนะครับทำอะไรกินคะยังไม่รู้นะครับขั้นแรกก็ตำพริกก่อนนะครับ
แต่
พ่อครัวทำให้ลายผมสีสวยมาก <laughs> เวลาวันโทรไปสอนแกแล้วดูไม่ รายชื่อที่ถูกบล็อกเลยค่ะ นั่นเลยเนาะครับเนาะไม่รู้ใครยิงใครบล็อกใครก็ไม่รู้ งงไปหมดแล้วนี่ วันนี้เปลี่ยนพ่อครัวใช่จ้าเปลี่ยนพ่อครัวจ้า ปวดหัวแล้ว จังหวะไหนทำไรทานจะป้าลุงเยอะเลยอยากทานบ้างจ้ามาเลยครับมาเลยสวัสดีครับผมบ้านใหม่สวัสดีค่ะคุณแม่กาญจนานี่กาญจนาของจริงเลยนะ
อืม
น้องนัดปงไปไหนแล้วอ๋อลงไปส่งข่าวครับไปส่งข่าว เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนยอด ไลค์หายเกินครึ่งค่ะใช่ครับกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเด้อ
กุนเชียงมาทอดไหม
สวัสดีค่ะเอฟ ซี บ้านไผ่สวัสดีค่ะออโต้ เป็นตะแซบใช่เนาะพริกหรืออะไรครับ ดกให้แล้วข้าจากนครปฐม กดอ๋อกดเนาะไม่ใช่ดก สวัสดีค่ะคุณออโต้ หรือว่าโอ้ย
มะนาวเห็นไหม
ไม่ขาได้กองสูงโพด
ฮะ
มะนาว
<laughs> ไม่ได้เอาขากล้องลงมาสูงเกินไปยืนจนก้มจะเจ็บหลังหมดเลย หรือว่าส่งให้ป้าถอนแล้วให้ นักบงเข้าไปดูเลยนะ จะส่งให้เดี๋ยวนี้ครับผม เห็นหน้านัดบงแล้วหาย
ห่วยคือหอบลงมาเมื่อกี้นี่
คิดถึง
เห็นไหม
น้ำปลา
ตำเก่งครับตำเก่งดูสิครับ
น้ำปลา
พริกสามเม็ดนะครับแต่ตำแรงมากเลยครับตัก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 เลยครับ <laughs> แพนด้าบอกพิมพ์แล้วไม่ขึ้น เหมือนโดนบล็อกให้
มะนาวเนี่ย
เออ
พอเนี่ย
ไม่ให้พิมพ์
พอไหมไม่พอเดี๋ยวไฟอีก
อ่านสักนิดท่าทาง
ดูน้ำก่อน
เราได้ไปดูรายชื่อแล้ว
ไม่ น้ำในซึงเราเยอะไหมนะพี่โนด
มันไม่มีรายชื่อที่บล็อกนะคะ พ่อครัวทำ
มีอยู่ไหมเดี๋ยว
ได้ไหมเออ
อาหารเหนืออีสานหรือภาคกลาง ภาคอีสานนะครับเด้ออยู่ ทำของภาคอีสานนะครับ
พอไปดูอีกทีนึง
ส่งให้ เสร็จนะพี่ปงข่าวอ๋อส่งให้เสร็จ
เสร็จนะครับ
อ่ะหน่วยนี้ตึงกว่าเขาเลย
ถ้าเป็นผู้หญิง ข้างบ้านรีบเข้าไปขอคนโบราณบอก ลูกสะใภ้ต้องฟังตอนเสียงตำน้ำพริกขยันโอ้ยนะครับเนาะ ไม่รู้ขยันหรือจะวิ่งหนีก็ไม่รู้นะครับ <laughs> น้องนักข่าวเก่งกันทุกคนเลยนะ
คมไหม
สวัสดีจ้าจากนอร์เวย์กดให้แล้วก้าขอบคุณครับ
นี่เอามีดตัวนี้ก็ได้นี่มีด มีดอันบนนี่
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
เมื่อกี้เราเอา
เอาลงมาใหม่
ครับยังขาดอีกสามร้อยนะครับเด้อ
แป๊บนึงนะเมื่อกี้เอามีดไหนอ๋อนี่
คมไหมตัวนั้น
ผม
ลุงไปหาปู บนภูเขานะอยากดูลุงจ้าเดี๋ยวปีหน้านะครับเดี๋ยวปีหน้าฝนมาจะไปหาให้ดูนะครับปีนี้หาไม่ได้เลยครับเด้อปีนี้ฝนหมดแล้วครับ ไปก็เห็นแต่ก้อนหินแล้วครับไม่เห็นปูครับ แง่แง่ได้ยินเสียงลุงมอกแล้วมีความสุขครับขอบคุณครับ อยู่เหมือนกันพี่น้องอบอุ่นจังนักข่าวน่ารักทุกคนเลยกดไลค์ให้แล้วสวัสดีค่ะ เชฟกระทะเหล็กฝีมือฝีมือ
อืม
ตำทีทีให้ทุ่งสะเทือน
อืม
<laughs> เหรียญน้องเป้พ่อครัวภาคใต้นะรอผัดสตอยังไม่ขึ้นมาสักที สวัสดีค่ะทุกๆคนใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ หนูเพนด้าหายไปไหนหลายวันนั่นแหละคิดถึงคิดถึง เพนด้า บล็อกป้าถอนไหม นั่นแหละไม่รู้ใครบล็อกใครเลยครับเนาะเพราะหาอยู่ในนี้ก็ไม่เห็นนะครับ เจนุสสวัสดีค่ะลุงม็อกใช่พ่อครัว ใช้พ่อครัวเปลียงจัง <laughs> อ้าว ลงมือ ลง เมื่อยกตะมอก เอาลงเมื่อยกตะมอกอ๋อ ทำกับข้าวกัน ดูอบอุ่นดีจัง กดให้แล้วนะครับลุงมอกป้าถอนขอบคุณครับเย็นนี้ทำอะไรทานครับยังไม่เห็นเลยครับ
ทอดหมูค่ะกับต้มหูหมู
มัว ต้องถามอีกสองคนค่ะทาง นี้สองคนและป้าถอนไม่มีค่ะใช่เลยครับเด้ออยู่นี่ไม่มีนะครับไม่ได้ล็อกใครเลยนะครับ ก็มีแต่คุณแม่อาลีท่านเดียวนะครับที่ที่หลงหลงพลาดพลั้งนะครับเนาะขอโทษด้วยนะครับ ฟังเสียงตำครกอร่อยมากเลยค่ะลุงมอกโอ้ย ทำอะไรกินครับเพนหน้าบอกว่าช่วยปลดบล็อกด้วยลุงอ้าว ไผผู้ใดล็อกเนาะบัดนี้เนาะ เพนหน้าลุงมอกไม่ได้ ไม่ได้ล็อกเพนหน้าเด้อเพนหน้าเข้าไปเขาเรียกอะไรเข้าไป เข้าเพจใหม่ใช่ไหม น้องเป้แกงส้ม ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆ กินมั่งสิ สุดยอดเลยค่ะลุงมอกป้าถอนส่งไปให้แล้วเข้าไปดูเลยนะ ป้าถอนตัวอย่างลุงมอกบอกนัดกงด้วยเด้อ อ๋อครับครับ แม่อะไรแม่แม่ลาวันน้ำกี้เนาะอ๋อใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว แอดศูนย์แอดฝนใครคือแพนด้าไม่ทราบจริงค่ะ <laughs> น้องแพนด้าแค่ตัวเล็กๆเลยครับเด้อ เป็น เอฟ ซี ตัวยงเลย
อืม อร่อย
ลูกชายป้าถอนเลยครับใช่ครับลูกชายครับ อาจจะโดน รายงานหรือ Google บล็อกนะคะเหนื่อยอธิบาย <laughs> ใครที่ยังไม่กดไลค์บ้างเอ่ยฝากกดไลค์ด้วยนะคะ จะห้าร้อยนะครับห่างกันสามร้อยนะครับ
เปรี้ยวนะ
พี่น้องเสร็จยัง
เรียบร้อยครับ
กะข้าววันนี้น่าอร่อย ทำกับข้าวแล้วอย่าลืม
ไปสัมภาษณ์แล้วมาหนูทำเอง
หุงข้าวล่ะ
ตามน้ำจิ้ม
ร้องเพลงด้วยสิจ้า
เสร็จแล้ว อืม
อร่อยไหม
เดี๋ยวโรยหอมไหมโรยไหมหอมไม่โรยปะ
สุดยอด ได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวค่อยโรยให้เด้อ
มะนาวสองลูกก็เปรี้ยวนะ
มะนาวแป้นเนาะ
เปรี้ยวโหเปรี้ยวมาก
สุดยอด
เดี๋ยวทำงานต่อครับผม
ร้องเพลงด้วยสิจ้า แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีหน้าที่บอก นะ
ฝากงานมาด่วนแท้
บล็อกได้ ก็แค่สามร้อยวิ่งแค่นั้นค่ะ น้องแพนด้า
อ่ะแต่มอพอแล้วนี่
อย่ายุ่ง น้องแพนด้าจะมาพิมพ์ตัวเลขหรืออะไร ไม่รู้ค่ะซ้ำๆ อะไรพวกนี้ก็ สู้ๆป้าถอนจากวิเชียร
เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคไปเลยไปทำงานก่อน
งานมาอีกแล้ว มาพอแบมอีกแล้วเหรอจะไปข้อมูลเลยวะ
ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ